สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วค่ะกับคุณครูนิ่มนะคะ วันนี้คุณครูนิ่มมีหนังสือดีๆ มาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จัก และได้เปิดอ่านกันนะคะ เมื่อเปิดเรียนเราสามารถมายืมใช้ได้จากห้องสมุดโรงเรียนของเรานะคะ วันนี้เรื่องที่คุณครูจะอ่านหนังสือให้ฟังก็คือเรื่อง หนูออมรักสะอาดค่ะ อยากฟังหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังเลยนะคะ หนูออมรักสะอาด เรื่อง เบญจวรรณ วงศาวดี ภาพ ซุกซนกรุ๊ป ออมตื่นขึ้นมา ล้างหน้าทุกวัน รวมทั้งแปรงฟัน และหมั่นอาบน้ำ ผมสั้นผมยาว เราสระประจำ เล็บไม่เคยดำ ค่ำเช้าดูแล เสื้อผ้าต้องซัก อย่าหมักอย่าแช่ ออมไม่เชือนแช ช่วยแม่เบาแรง รองเท้าทุกคู่ เช็ดถูจัดแจง สีดำสีแดง จัดแต่งดูดี ก่อนทานอะไร ให้ฟังทางนี้ ล้างมือทุกที ไม่มีสกปรก ออมขอเตือนว่า อย่าทานของหก ของที่หล่นตก รีบยกออกไป เมื่อทานอะไร ออมนั้นจำได้ ช้อนกลางมีไว้ ใช้แบ่งอาหาร อย่าใช้ช้อนตัว ตักทั่วทุกจาน ใครจะกล้าทาน มันไม่สะอาด ห้ามจามหรือไอ รดใครเด็ดขาด ถ้าเกิดผิดพลาด อาจจะติดได้ ออกจากห้องน้ำ จำได้ขึ้นใจ ล้างมือทันใด ออมไม่รอรี เรื่องผ้าเช็ดหน้า อย่าไปหวังดี เอื้อเฟื้อน้องพี่ ผืนนี้ร่วมใช้ โรคติดง่ายดาย มักง่ายไม่ได้ ออมขอเตือนไว้ ใช้คนละผืน เอาหมอนไปตาก หลังจากตื่นขึ้น ผ้าที่เปียกชื้น อย่าฝืนไปใช้ บ้านช่องสะอาด ออมกวาดหยากไย่ เช็ดถูทำได้ ไม่เคยเกี่ยงงอน ขยะเก็บไป ให้เป็นที่ก่อน พ่อเตือนแม่สอน วอนจำให้ได้ ไม่ทิ้งเกลื่อนกลาด เรี่ยราดวุ่นวาย เด็กดีทั้งหลาย ทำได้ทุกวัน ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจเบิกบาน พวกเราช่วยกัน บ้านเรือนสะอาด มีน้ำใจดี ไม่มีเกรี้ยวกราด เรื่องร้ายตัดขาด ฉลาดเลือกทำ ค่ะ ในเรื่องของหนูออม รักสะอาดนี้ หนูออมเป็นคนมีนิสัยอย่างไรคะลูก เก่งมากเลยค่ะ หนูออมเป็นคนที่มีนิสัยรักสะอาด ไม่ว่าจะเป็นผม เล็บมือ รองเท้า หนูออมก็จะดูแลให้สะอาด ทีนี้ถ้าบ้านของหนูออมไม่สะอาด เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่เลยค่ะ บ้านที่ไม่สะอาดก็ไม่น่าอยู่ รวมทั้งก็จะมีเชื้อโรคอยู่ด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลบ้านของเราเอง ช่วยแบ่งเบาภาระงานให้กับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆทำได้ทุกคนเลย และที่สำคัญนะคะในช่วงนี้ โรคระบาดโควิด-19 ยังระบาดอยู่เลย คุณครูอยากจะฝากเด็กๆนะคะว่า ให้เราหมั่นล้างมือบ่อยๆ และก็กินอาหารด้วยช้อนกลาง กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ เวลาไอหรือจามต้องปิดจมูกปิดปากให้เรียบร้อย พร้อมทั้งไม่ออกไปที่ชุมชนแออัด เช่นตลาดนัด ร้านค้าในชุมชนนะคะ เด็กๆไม่ควรไป ถ้าเราจะออกจากบ้านของเราทุกๆครั้ง เราควรสวมใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเอง สำหรับวันนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ